ไม่ได้วางคอนเซ็ปต์เลยครับ เลือกเฉพาะศิลปิน เราวางมาห้าคน ให้ทุกคนทำงานของแต่ละคนมา ผมไม่ได้ตั้งชื่ออะไรในนิทรรศการนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันมาข้างหลังก็คือ มัน มันมาท่ามกลางอุปสรรคทุกอย่างเลย พวกเราเนี่ยเหมือนกับเดินฝ่าพายุฝนเลยฮะ ก็เลยตั้งชื่อง่ายๆเลย In the Rain เดินฝ่าสายฝน แล้วผมก็บอกทุกคนว่า ถ้าถ้างานนี้เราฝ่าฟันไปได้ เราจะได้เจอสายรุ้ง มีอาจารย์แดงบัวแสน อาจารย์แดงนี่เป็นเสาหลักของของผมอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอัชรินีเกษรสุข ซึ่งน้องเขาก็เป็นเป็นเสาหลักเหมือนกัน แล้วคนที่สามเนี่ยที่เรากำลังดันดันเขาอยู่ก็คือน้องเถียน น้องเถียนสุภมาศทวีโชติพัฒน์ คนที่สี่คือ เขาชื่อเฮลน้องน้องเฮล อิสรีบารมี เพิ่งคว้ารางวัลที่สองของสุภาลัย เขาเป็นติดมากก็คือเขาไม่แสดงที่ไหนเลยครับ ผมคิดว่าประติมากรหญิงไม่ค่อยมี แล้วก็งานเขาค่อนข้างค่อนข้างลึก มีความขมขมหน่อย มี dark dark หน่อย ผมชอบงานเขา ผมก็เลยไปชวนเขา แต่ว่า ก็งานมาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่ห้านี่ชื่อน้องยีนนนทกรวชิรโกศรีเขา ผมเห็นถึงความมุ่งมั่นของเขา เพราะตอนที่ผมผ่าตัดมะเร็งเนี่ย เขาเป็นเด็กฝึกงาน River City เขามาหาผมทุกวันแล้วมาถามมา มาช่วยวิจารณ์งานผมหน่อย แล้วมาช่วยแนะนำผมหน่อยอะไร ผมรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้มีความ มีความสนใจในเรื่องศิลปะ ก็ให้โอกาสเขา
จริงก็เคยร่วมงานกับคุณชัยมามาหลายครั้งแล้ว แล้วแกก็ปรารภกับผมว่าอยากจะจัดเดี่ยวให้ผมสักครั้ง ก็เลยซุ่มมาปีหนึ่ง แต่พอหลังๆมารู้สึกว่าไอ้งานยังมีจำนวนน้อยอยู่ก็เลยมีน้องๆมาช่วยก็กลายเป็นนิทรรศการกลุ่มขึ้นมาครับ ก็จะมีงานชิ้นใหม่เจ็ดชิ้นครับ นอกนั้นก็จะเป็นงานเก่าที่ยืมมาเพราะว่าจะพื้นที่มันเหลือเยอะ ก็มาช่วยเสริมกันอย่างเงี้ยจริงๆชาตินี้ผมชอบวรรณกรรมเรื่องอลิสครับ เคยอ่านมาแล้วก็เคยเป็นหนังด้วย แล้วรู้สึกว่ามันผจญภัยแล้วมันสนุกดี มันมีความฝันของเด็กๆ บวกกับที่ผมชอบไอ้เรื่องราวของรามเกียรติ์ แล้วก็ชอบจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้ว ไปเห็นหนุมานตัวนี้มารู้สึกว่า ดีไซน์มันสวยมากเลย แล้วก็เกิดจินตนาการเอามารวมกันว่าอยากให้อลิสนี่มาท่องผจญภัยที่กรุงเทพบ้าง แต่เป็นกรุงเทพยุคสมัยเก่าๆอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเป็นงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
คือจริงๆแล้วเถียนก็จะแบ่งเป็นโทนร้อนโทนเย็นนะคะเป็นเหมือนกับแนว season ของชีวิตเถียนคิดว่าแต่ละ season ของชีวิตมันให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่ละรูปก็จะมีแต่ละเรื่องราวของตัวเองเถียนเถียนไม่สามารถที่จะเขียนรูปเดียวกันได้แล้วก็เรื่องเดียวกันได้ออกมาเป็นสิบกว่ารูปหรือว่าเป็นชุดได้เถียนไม่เคยทำแบบนั้นเพราะว่าเถียนอยากให้แต่ละรูปของเถียนนะเป็น masterpiece ของเรื่องราวเรื่องนั้นของตัวเถียนเองค่ะ อันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับ Sleeping Beauty จริงๆ แล้วตัวเถียนเองอ่ะชอบเรื่อง Sleeping Beauty มากๆเลย แต่ว่าด้วยความที่เราชอบเราก็จะตั้งความหวังเอาไว้สูงมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรา paint ไม่ถึงอ่ะตามที่เราได้จินตนาการเอาไว้อ่ะเราก็เลยไม่อยากจะทำแบบนั้นเลยอะค่ะ Sleeping Beauty เนี่ยนะคะจริงๆแล้วน่ะมันคือหลุมดำของชีวิตของ สตูดิโอดิสนีย์เลยทีเดียว เพราะว่าตั้งแต่เขาวาดเจ้าหญิงโอโรราเสร็จเนี่ยเขาก็ไม่ได้วาดเจ้าหญิงอีกเลยมานานถึง สามสิบ ปี แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นว่า Live Action ของ Maleficent กลับกลายเป็นทำรายได้ถล่มทลายให้กับดิสนีย์เลย เถียนก็เลยพูดเกี่ยวกับ Sleeping Beauty เนี่ยออกมาในแนวทางของตัวเถียนเองว่ามันเหมือนกับจังหวะชีวิตของคนเราอะค่ะที่เหมือนกับดอกไม้ที่กำลังบานขึ้นมา คือบางดอกเนี่ยมันบานช้า บางดอกมันบานเร็ว แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกดอกที่บานช้าหรือว่าบานแล้วคือดอกที่ไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ เพียงแต่ทุกอย่างมันต้อง take time มันต้องใช้เวลาที่จะเบ่งบานแล้วก็เบ่งความสามารถของเขาออกมา shiny ออกมาได้
ชุดนี้ผมเล่าเกี่ยวกับความทรงจำในวัยเด็กครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเอ่อช่วงเวลาที่ตอนเป็นเด็กอะครับ แล้วก็คิดถึงตอนที่แบบอยู่บ้านแล้ว แล้วเราไม่มีเพื่อน เรายังมีแบบของเล่นแบบเป็นเพื่อนเรายามเราเหงาอะครับ ผมก็เลยเอาคอนเซปต์เกี่ยวกับไอ้ความทรงจำเหล่านี้มามาถ่ายทอดเป็นผลงาน แล้วเอ่อรอบนี้ผมเล่าเกี่ยวกับจิ๊กซอว์ครับ ซึ่งซึ่งเอาเอ่อคอนเซปต์จิ๊กซอว์ที่เกี่ยวกับการเล่นการต่อเหมือนเปรียบเหมือนการแบบสร้าง ตัวเราในวัยเด็กขึ้นมาเป็นวัยที่เป็นเติบโตขึ้น ที่ที่อาจจะผ่านอะไรขึ้นมาหลายหลายเรื่องราว อย่างชิ้นนี้อะก็เล่าเกี่ยวกับตอนเราเป็นเด็กอะครับ แล้วก็มีของเล่นมากมายอะฮะแล้วพอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บางทีเราก็ไม่ได้เล่นเขา แล้วมันก็แบบเหมือนได้มานั่งคิดถึง ช่วงเวลาที่เราเคยแบบอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยครับ คือนิทรรศการนี้คุณชัยเขา เป็นคนตั้งก็คือเล่าเกี่ยวกับช่วงเวลาที่แบบผ่านเรื่องมรสุมร้ายๆ เอ่อซึ่งแล้วแต่ศิลปินจะตีโจทย์นะครับ อย่างอย่างของผมก็เป็นเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เราเผชิญอุปสรรค ที่ว่าตั้งแต่เด็กจนโตเราเจออะไรมาบ้าง เราก็เอามาเป็นผลงานชุดชุดนี้ครับ
งานดีทุกคนนะครับเรียกว่าทุกคนก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็เป็นงานที่แฟนคลับรอมานาน